ก็ hello ได้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะ ก็วันนี้เนี่ยนะเราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Big Paintball นั่นเองนะครับเควันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะก็ ล่าสุดในชุมชนโพสต์ล่าสุดนะในชุมชน YouTube มานะของผมนะครับก็คือผมก็เปิดโหวตเลยว่าเอ้ยคลิปต่อไปจะทำอะไรดีก็ส่วนใหญ่ก็โหวตเรื่อง Big Paintball นะครับก็คือ Big Paintball นี้เนี่ยไม่ใช่มาเล่นธรรมดานะแต่ที่เราจะมาเล่นเนี่ยก็คือการเล่นไปเรื่อยๆครับที่เรื่อยๆนี่ก็คือเราจะเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับแต่ว่าเราจะปลดล็อกปืนแบบเรื่อยๆนะครับคือการปลดล็อกปืนของเราคือเมื่อเราตังครบ แล้วเนี่ยนะปืนต่อไปเนี่ยเราจะซื้อเลยนะครับโอเคนะก็แบบเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ เทียบมาก็ตอนนี้นะผมก็อยู่กับ ID รองนะครับอันนี้ก็เป็น ID ใหม่เลยนะ Account ใหม่เลยนั่นเองนะครับโอเคนะก็ ทำแล้วนะครับเคอาจจะทำแยกเป็น EP นะเพราะว่าผมอาจจะทำแบบเป็นแบบซีรีส์ไปเลยก็ได้นะผมจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยนะเคียบมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็มาเริ่มกันที่ปืนแรกกันเลยดีกว่านะครับปืนนี้ก็มีชื่อว่า Default นะปืนเริ่มต้นเลยนะครับเคเนาะ ก็แบบนี้เนี่ยใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยนะก็คือเป็นแบบแนว FPS นะ FPS แบบยิงเนี่ยครับแต่ว่ากระสุนเนี่ยที่ยิงออกมาจะเป็นแบบลูกเพนบอลแล้วมั้งนะ ก็ไม่ใช่กระสุนจริงอะไรนะแต่เกมเนี้ยเป็นเกมแนว one shot นะคือขอแค่คุณโดนยิงอ่ะแม่งมันก็ตายให้แล้วนะครับเคนะแต่ในชีวิตจริงอ่ะกูผมว่าแค่เจ็บเฉยๆนะคงไม่ถึงขั้นตายหรอกนะเคียบมาก็ปืนแรกนี่เนี่ยสำหรับใครที่ แบบว่า เพิ่งเล่นเนี่ยนะครับคืออาจจะเล่นไปก่อนก็ได้นะเป็นการแบบฝึกไปก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบ ยังไม่ถนัดไงเพราะว่าแบบเนี้ยมันมีระบบของกระสุนย้อยนะครับเคเห็นไหมมันจะแบบกระสุนมันจะไม่ตรงไงนะมันไม่เหมือนกับแบบ FPS ทั่วไปนะครับเคนะก็แบบนี้เนี่ยก็ถามว่าสนุกหรือเปล่าแบบผมบอกตรงๆนะว่าสนุกมากๆนะครับเคนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแบบที่สนุกนะ เคก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือ ก็นั่นแหละครับตามที่เห็นเลย นะก็แบบภาพของเกมก็โอเคแหละก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมอะนะคือผมก็ติดแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ปืนแรกเนี่ยก็เฉยๆนะปืนแรกเฉยๆผมก็เล่นได้แหละไม่ได้แบบว่าถึงปืนมันจะเป็นปืนเริ่มต้นนะแต่มันก็เล่นได้นะครับก็กระสุนอาจจะมีย้อยหน่อยๆแหละแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะ ยับ โอ้ศัตรูอยู่บนนั้นนะคือเราต้องแบบพยายามเล็งให้มัน over นะครับคือเล็งแบบ over นะ คือถ้าเราเล็งแบบตรงๆเนี่ยคือกระสุนมันจะย้อยก่อนที่จะถึงศัตรูนั่นเองนะก็คงไม่ใช่เรื่องที่ work นะครับโอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะ เกือบตายนะครับคือแค่โดนนัดเดียวอะตายแน่นะมันตายให้แล้ว นะ เย็บมา โอเคอีกนิดเดียวผมก็จะซื้อปืนแรกได้แล้ว ตอนนี้ผมได้ คิวมา10 คิวแล้วนะ ชื่อว่า Naayzaa _0007 นะ ชื่อเท่ปะล่ะ ชื่อโคตรเท่อะบอกเลยนะโอ้มีคนตายป้อมปืนนะครับเค คือป้อมปืนอะแบบเนี้ยคือผมค่อนข้างแนะนำว่าให้วางแบบมุมๆอะแบบมุมที่ศัตรูเดินมาไม่เห็นนะ ถ้าเขาเห็นก่อนเนี่ยนะเขาอาจจะพังป้อมปืนเราก่อนนั่นเองนะ ยับโอ้ มาแล้วตาย นะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ไม่เป็นไร นะ ความชอบก็ห้ามกันไม่ได้นะครับโอเค นะ แต่ถ้าใครที่ลองเล่นเนี่ยลองเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้นะ ก็ถือว่าสนุกอะนะ โอเคครับเป็นแบบที่แบบ ชิวๆนะ ไม่ต้องแบบจริงจังอะไรมากก็ได้ โอเคแต่ว่าผมก็เล่นมานานแล้วแหละ มันก็รู้แล้วแหละว่าเล่นยังไงนะ ก็รู้บ้างเลยแหละ โอเค เมื่อกี้มีคนใช้โดรนนะครับ โอ้ป้อมปืน เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำว่าพยายามตอนยิงอ่ะอย่าอยู่นิ่งๆนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่โคตรอันตรายนะครับ คือป้อมปืนอ่ะมันยิงแบบระบบล็อกเป้า คือแม่งแม่นกว่าคนยิงอ่ะ ผมบอกตรงๆเลยแม่นกว่าคนยิงอีกนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่4แล้วนะ เป็น skin เบคอนนะของผม โอเค เฮ้ยผมซื้อปืนได้แล้วนี่ โอเคเดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนตรงนี้นะเผื่อที่มีคนเดินมานะ โอ้ยิง สวย สวย เก็บ3 <laughs> เยียบดีนะคุณผู้หญิงคนนี้เขาไม่เห็นเรานะ โอ้ ตัวสไนโอเคครับมาปืนต่อไปเลยนะ ปืนนี้มีชื่อว่า SMG นะ ราคาก็ 2,700 นะยูโรหรือเปล่า นะโอเคมาปืนนี้ก็เป็นปืนที่ก็รัวนะ เป็นปืนที่2ของเกมนะ เป็นปืนลำดับที่2ของเกมนะ ไม่ใช่อันดับนะครับ คือลำดับนะโอเคก็เป็นปืนที่รัวนะครับ SMG ก็ปืนรัวแบบนี่เป็นปืนกลนั่นแหละ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยที่ผมดูมาแล้วเนี่ย คือกระสุนค่อนข้างย้อยนะ สำหรับใครที่ชอบปืนรัวเนี่ยก็ปืนนี้ก็โอเค นะสำหรับมือใหม่ก็ได้อยู่แต่ว่าผมมองว่ากระสุนมันย้อยไปหน่อยนะครับโอเคเนาะ ถึงรัวข้อดีของมันก็คือรัวแต่ว่ามันย้อยนั่นเองนะครับโอเคต่อกันเลยครับเดี๋ยวผมจะตั้ง sentry ตรงนี้แล้วกัน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้เจ้าโดรนนะครับนี่อันนี้เลยคือมันจะยิง auto ให้เลยนะคือมันก็ดีแหละเผื่อที่แบบ เจอคนแบบเจอคนลงเจอคนหลอยอะไรแบบเนี้ยนะครับโอเค ส่วนถ้ากด Z เนี่ยนะก็เป็นการใช้เรดาร์นะครับคือเราก็จะรู้นะว่าศัตรูอยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นตำแหน่งสีม่วงนะครับคือโคตรดีอะนะคือมันก็ดีนะผมก็แนะนำว่าเอ้ยถ้าเราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนก็แนะนำว่าให้ลองใช้ดูนะค่อนข้างมีประโยชน์นั่นเองนะ เยับโอ้กระสุนย้อยมากเดี๋ยวผมจะกระโดดเพื่อเป็นการเพิ่มอัตราการโดนนะคือเพิ่มโอกาสอะอย่างน้อยก็เป็นการเพิ่มโอกาสนะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้โดนยิงให้ปะน่ะ อึบตั้งตรงนี้เลยอึบยิง ยิงดักเกิดดักเกิด <laughs> เคียบ สวยตายตายสวยเรายึดตรงนี้แล้วเพื่อนไปเลย เล่นแบบเอาสนุกนะไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะแบบบางคนเนี่ยแบบเล่นแล้วหัวร้อนอะไรแบบนี้คือเราไม่ต้องไปจริงจังนะเคนะเราไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากนะครับ เล่นชิวๆเนี่ยเหมือนอยู่นิวยอร์กอ่ะ ประโยคนี้เพื่อนผมเป็นคนคิดนะ ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับโอเคช่างมันเถอะกลัวมาพูดบ้างดีกว่านะ เทียบมา เดี๋ยวผมจะเปิดเรดาร์กันตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยโอเคปึ๊บ สวย มนุ ตอนนี้ดูเหมือนว่าอุ้ย ตอนนี้ดูเหมือนว่า จะมีคนซุ่มนะครับ ลองยิงแบบ ยวนๆไปก่อน โอ้มีป้อมปืนด้วย สวยครับสกัดป้อมปืนเรียบร้อย เดี๋ยวผมใช้โดรนด้วยดีกว่า โอเคตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 5,000 แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อปืนต่อไปเลยนะปืนนี้มีชื่อว่าอะไรวะ Deagle อะนะเทียบปืนที่3 Deagle นะปืนนี้เป็นปืนที่กระสุนเนี่ยไม่ค่อยย้อยนะครับคือ ไม่ค่อยย้อยยังไงก็คือมันย้อยน้อยกว่าปืนแรกและปืนที่2นะแต่ความรัวก็จะน้อยกว่าปืนแรกและปืนที่2นะก็เดี๋ยวดูจากความรัวเนี่ยคือจะยิงแบบไม่ถี่นะครับคือนี่ขนาดกดคลิกรัวแล้วนะคือยิงได้แค่เนี้ย เนี่ยคือต่างกับปืนเพื่อนเลยนะครับขี่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยปืนนี้ก็เป็นปืนที่กระสุนยิงแบบ ยิงยังไงวะคือมันยิงแบบมันไม่ย้อยนะมันยิงไม่ค่อยย้อยก็ easy นะครับสำหรับผมนะ ผมก็เป็นคนชอบปืนประเภทนี้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันยิงชิลดี นะมันยิงแบบ อย่างน้อยก็แบบยังยิงระยะไกลได้อะยังพอหยุ่นหยวนระยะไกลได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมโดนแล้วเนี่ยเห็นไหม long shot นะครับ long shot เฉย โดนเฉยอะโอ้ชิวๆครับชิวๆนะ ชิวๆครับชิวๆชิวๆมันอยู่นิวยอร์กนะอะไรสกงสกาปืนเป็นล้านอะไรอะไร ไม่เกี่ยวนะปืนที่ปืนกากาก็สู้ได้เนาะปืนกากาก็สู้ได้นะปืนกากาก็สู้ได้ จำไว้จำไว้ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมเปิดโดรนแล้วกันปกติกูไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิด เท่าไหร่ นะสกงสกาอะไร ปืนโหดแล้วไงตายหมด เยียบมาชิวๆชิวๆชิวๆครับชิวๆ เหมือนอยู่นิวยอร์กอะ ตายละตายหากันให้หมด เดี๋ยวออกมาตาย <laughs> อีก10คิวผมจะปลดล็อกระเบิดปรมาณูได้แล้วนะ นิดเดียวครับนิดเดียว คือปรมาณูเนี่ยถ้า เรากดใช้เนี่ยคือตายยก map นะฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าอยู่ใน map นะคือตายยก map แน่แต่คนที่แบบยังไม่กดเข้าเริ่มเล่นเนี่ยก็จะไม่ตายนะ โอเคชิวๆครับชิวๆ เหมือนอยู่นิวยอร์กเว้ยกูตาย เชี่ย30วิใช้ปรมาณูทันไหมวะ ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นวะ ทันปะเนี่ย20วิทันนะเปล่าเฮ้ยขอคิวเดียว คิวเดียวได้เปล่า คิวเดียวใครก็ได้ไหมกูฆ่าดิ เฮ้ยไม่ทันแน่เลยว่ะโอ้ทันแล้วนี่นะผมกด V แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นรายชื่อแม่งขึ้นเด้งเต็มมานะถ้าคนมันอยู่ในเซิร์ฟเยอะนะ นี่เห็นไหมโอ้ยเหี้ยโคตรขี้โกงอ่ะโอ้บอกเลยไอ้เหี้ยตายยก map อ่ะ เคียบมา ก็ เวลาผมพูดเล่นอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะพูดไปเล่นไปนะเคียบ ก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะ เคียบมาครับก็ปืนต่อไปนะที่เราจะมาดูกันเลยเนี่ยก็คือปืนที่มีชื่อว่า Akimbo Uzi นั่นเองนะครับ ปืนนี้เนี่ย เป็นปืนราคา 6,750 นะก็ยูโรหรือเปล่านะตอนนี้ผมมีอยู่ 8,000 นะเคียบก็คือเรามาทำคอนเทนต์แบบว่าปลดล็อกไปเรื่อยๆนะเล่นไปเรื่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับก็ข้ามไม่ได้นั่นเองนะ ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่สำหรับผมเลยก็คือกระสุนแม่งอย่างย้อยอ่ะคุณผู้ชมดูดิไม่อย่างย้อยอ่ะผมยกขนาดนี้แล้วโอ้ โอ้ คือย้อยมากเลยนะ เย็บก็เป็นปืนแบบ2กระบอกนะก็ถ้าเรากดค้างมันก็ยิงให้ออโต้นั่นเองนะครับเคียบก็ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะปืนนี้นะ อันนี้มันก็อยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมอะนะแต่ผมค่อนข้างแนะนำปืนที่ย้อยไม่ค่อยย้อยดิเนาะ เห็นไหมคือยิงยากมากเลยนะโอเคแต่ด้วยฝีมือที่ข้ามีข้าจะพยายามใช้ฝีมือให้มากที่สุดละกันนะตายซะตายหากันให้หมด ตายตายเนี่ยคือกว่ากูจะยิงตายอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้ ตายเฮ้อป้อมปืน เอาไว้สุดอุ้ยตอนนี้เพื่อนเราแม่งที่หนึ่งเหรอวะ เฮ้ย โอเคครับตอนนี้ทีมเรา คนนี้คุณผู้หญิงคนนี้เป็นที่หนึ่งนะโอเคเราต้องช่วยผลักดันเขานะครับ โอเคอย่างน้อยก็ไม่เป็นภาระของทีมเราวะ ไอ้เหี้ยกูว่าเป็นภาระเลยวะ ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะเฮ้ย spawn kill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  ดักเกิดดักเกิด ยูฮู แม่งโคตรขี้โกงดักเกิดได้ด้วย แม่งกูพูดเนอๆคนดูจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ชิวๆครับชิวๆชิวๆชิวๆกูตาย ไม่ต้องหัวร้อนครับเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชนะเองแหละ โอ้ที่2แล้วทุกคนดูดิโอ้ ใครบอกว่าปืนแรกๆมันจะกากโอ้มันอยู่ที่ฝีมือ อยู่ที่ฝีมือ ไม่เป็นไรครับ โอเค เฮ้ยป้อมปืนเฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ยี่สัส เฮ้ยผมต้องยิงสูงๆอะมันถึงจะยิงโดนอะต้องยิงสูงๆนะต้องยิงสูงๆ ต้องยิงสูงๆไม่สูงเดี๋ยวไม่โดน อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนแบบที่แบบมิดๆแล้วกัน ให้มันแบบยิงยากแล้วก็มองยาก ตายนะตายตายหากันให้หมด ไปตายตายตายซะ ไปนะตอนนี้ทีมเรายังได้เปรียบนะ ปืนอะไรว่าเป็นล้านอยู่ที่ฝีมือต่างหากโอ้วันดีบีคอนหน่อย ยับโอ้ ตาย ยิงนับยกปืนสูงๆสวยครับ ยกสูงๆครับยกสูงๆเย็บเดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนตรงนี้ดีกว่านะเฮ้ยคนเกิด ตายละเก็บ2ครับเก็บ2ชิวๆเฮ้ยป้อมปืน ช่วยสอยแล้วกันเฮ้ย กูตาย สูงๆครับสูงๆสวย ต่อครับต่อลุยต่อเลยเดี๋ยวผม ตั้งป้อมปืนตรงนี้ดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์ โอ้ยป้อมปืนป้อมปืน สวยโอเคตายรัวๆเลยนะเฮ้ย สูงๆสูงๆครับยกปืนสูงๆ เฮ้ยผมตายครับ ยิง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  เหี้ยโดนเฉย เกินไปแล้วกูเก่งเกินไปแล้ว ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับแค่ มันชินมือนะ สูงๆครับยกสูงๆเดี๋ยวก็ตายหากันหมดแหละเดี๋ยวก็ตายตายซะ เออตาย ยิงดักไปครับยิงดักไปอู้สูงๆครับยกปืนสูงๆ มาดิ เดี๋ยวผมใช้โดรนบ้างดีกว่านะ ผมไม่ได้ใช้เลยนะใช้แต่ป้อมปืนนะครับส่วนใหญ่ แตก spawn kill 300% แม่งกูตายเองจี้สัส ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายซะ วิ่งไปวิ่งไป สวยครับ อะไรอะไรดักอะไร เดี๋ยวผมใช้เรดาร์บ้างดีกว่านะเผื่อจะได้รู้นะว่าอยู่ไหนกันหมด เฮ้ยชิบหายแล้ว ทำไมต้องมาเกิดกันตรงนี้วะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้ผมจะอีกนิดเดียวใกล้เป็นที่หนึ่งแล้ว สวยครับยกปืนสูงๆนะ ทิกง่ายๆนะปืนที่แบบไอ้นี้อย่างเงี้ย เผื่อที่แบบยิงแบบต้องระยะไกลอ่ะมันต้องยกปืนสูงนะจำเป็นจริงๆอะไรอะไรตั้งป้อมปืนไม่เนียนเลยอะไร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  อะไรอะไรอะไร เฮ้ยอีกคิวเดียวแล้ว อีกคิวเดียวอีกคิวเดียว สวยครับโอเคว่าตอนนี้ปรมาณูลูกที่2ได้ลงแล้วยาฮู ตูม ยับเฮ้ยเกิดตรงนี้เลย ตายแล้ว หนีไปไหน ตายแล้ว หนีไปไหน เยียบตอนนี้ทีมเราได้เปรียบมากเลยนะ เอ้ยคนนี้คนไทยหรือเปล่า ครับปืนต่อไปปืนนี้ใช่ไหม UMP ปลดล็อกเลยแล้วกันนะ โอ้ปืนนี้ ว้าว กระสุนรัวนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะหน่วงน้อยกว่าแบบยังไงวะกระสุนน่าจะย้อยน้อยกว่าปืน เมื่อกี้หรือเปล่า ใช่ไหมกระสุนย้อยน้อยกว่าปืนเมื่อกี้นะครับโอเค มา ก็เราไม่จำเป็นต้องยกปืนสูงมากแล้วนะก็แค่แต่ก็ยังยกสูงนะถ้ายิงระยะไกลอะนะก็จะต้องยกสูงอยู่แต่คงจะไม่เท่าปืนนู้นหรอกผมว่า มีคนมาอยู่บนนี้ไม่เนียนโอ้กูตาย ยี่สัตว์ เรื่อยๆครับเรื่อยๆได้เรื่อยๆครับเรื่อยๆเลย เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ยับตายแล้วก็เกิดใหม่นี่แค่นี้แหละ ตายแล้วก็เกิดใหม่ สวยครับ สวยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมวางดักไปตรงนี้ดีกว่า โอเค สูงๆครับสูงๆสูงๆ ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสองไปแล้วสาม เคียบตอนนี้ผมเป็นโอ้โหเลเวล1แม่งเป็นที่1เฉยอะ เคียบ ก็ จบกันไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าไลค์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเลยละกันนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเคียบเดี๋ยว สำหรับ part นี้นะครับก็จะมีเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับโอเคนะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ